ใช้ 45924901 นะคะ เกือบจะดีละนะคะ เกือบจะดีแล้วนะคะ เสียตรง 01 นะคะ คุณจะระวังความใจดีของตนเองหรือว่าความ ไว้ใจคนจนมากเกินไป มันจะทำให้เราเสียรู้คนอื่นนะคะ หรือว่าความใสความมองโลกในแง่ดีของเราเนี่ย มันจะทำให้เราถูกเอารัดเอาเปรียบ หรือว่าถูกเบี้ยว ถูกโกง ถูกหักหลัง ถูกเตะสกัดหน้าแข้งโดยคนที่เราไว้ใจหรือว่าคนรอบข้างหรือว่าคนที่เขาอยู่รอบกายเรานะคะ มาจากไหนที่พูดเนี่ย 01 เป็นเลขของการที่ไว้ใจใครไม่ได้ หรือว่าเป็นเลขของการถูกหักหลัง ถูกโกง ถูกเบี้ยว หรือว่าถูกทำให้เจ็บช้ำน้ำใจ ถูกหักหานน้ำใจ หรือว่าถูกสร้างปมในใจโดยการที่ไม่ซื่อสัตย์ไม่ภักดีต่อกัน อันนี้คือนัยยะของ 01 เลขที่มองโลกในแง่ดี เป็นคนใจดี เป็นคนใสๆ เป็นคนที่ไม่ค่อยคิดร้ายกับใครมาจากไหน มาจาก 459249 นะคะ ก็จะเป็นไปในรูปแบบนี้ เพราะฉะนั้นเบอร์นี้ให้ระวังความใจดีใจอ่อนของตัวเอง จะเป็นพิษภัยที่ย้อนกลับมาทำลายตัวเองนะคะ เบอร์นี้อย่าไว้ใจใครนะคะ เพราะว่ามันมีเลขของการ ถูก ในเรื่องราวที่พูดไปในข้างต้นนะคะ เบอร์นี้เป็นเบอร์เสียนะ ในเรื่องราวอีกอย่างที่ให้ระวังก็คือปัญหาโรคภัยไข้เจ็บที่เกี่ยวกับสายตาเลข1มันหมายถึงเลขที่เกี่ยวกับปัญหาสายตาการมองเห็นก็ได้ แล้วมีเลข0มาประกบติด 0มันมาบดบังในลักษณะของความเจริญรุ่งเรืองความสว่างความก้าวหน้าหรือว่าการมองเห็น เพราะฉะนั้นปัญหาเกี่ยวกับดวงตาสายตาก็ควรจะระวังหรือว่าเป็นในเรื่องราวของภูมิแพ้ต่างๆนะคะ เบอร์นี้เป็นเบอร์เสียถ้ามีโอกาสเลิกใช้นะคะ บางทีเป็นผู้ชายที่ไม่ค่อยหนักแน่นไม่ค่อยมั่นคง แล้วก็หัวจิตหัวใจค่อนข้างที่จะเป็นคนใจอ่อนนะคะ บางทียอมคนอื่นจนมากเกินไปจนเข้าลามขึ้นหัวก็มีนะคะ เบอร์นี้เป็นไปในทิศทางในรูปแบบนี้ แล้วก็อย่าใจดีให้ใครยืมเงิน หรือว่าอย่าให้ใครเครดิตอะไรต่างๆ ทั้งนั้นนะคะ ทุกอย่างต้องจ่ายสดงดเชื่อเบื่อทวงนะคะ เพราะไม่อย่างนั้นถ้าคุณไปให้คนอื่นเขาเครดิต หรือว่าไปให้ใครหยิบยืมตังไปด้วยความใจดี หรือว่าด้วยความมองโลกในแง่ดีของคุณเนี่ย คุณมีโอกาสที่จะเดือดร้อนกลับมานะคะ